ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันที่ 16 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็เป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับโซเชียลต่างๆเนาะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงถึง1ถึง26เนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาดี นะยังดีอยู่แต่ว่าจะไม่ดีหลังปลายๆแล้วนะครับในช่วงของวันที่27เนี่ย นะครับจนถึงสิ้นเดือนเวลา 10 นาฬิกานะครับ9นาทีช่วงนั้นนะกัมมะวินาศแล้วก็สหชวินาศนะครับกัมมะวินาศก็จะเป็นในเรื่องของงานเนาะที่มีปัญหานะครับทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสหชวินาศก็พยายามอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับนะเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือคนหมู่มากนะอาจจะทำเรื่องปวดหัวให้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะแก้เรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่เต่าเนาะ นะไพ่เต่าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความมั่นคง นะครับนะถ้าตัวของคุณเองเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเนี่ยถ้าคุณทำงานแบบมีความรับผิดชอบเต็มที่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าใครจะมาทำอะไรยังไงคุณได้ นะครับนะต่อให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะถ้าเกิดคุณเองนะครับไม่มีแผลนะครับหรือไม่มีอะไรที่ทำให้นะครับ ละอายแก่ใจนะครับหรือผิดพลาดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะและยิ่งถ้าเรามีหลักฐานนู่นนี่นั่นไม่มีใครทำอะไรเราได้ นะครับนะแล้วก็สหชะนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะเจอเพื่อนสนิทหรืออะไรก็อย่าไปล้ำเส้นเขา นะครับเนี่ยเพราะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะครับมั่นคงทั้งจิตใจมั่นคงทั้งการแสดงออกมั่นคงทั้งสรีระโอ้มันไอ้คำว่ามั่นคงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนะครับนะชัดเจนพอสมควรนะครับนะก็คืออย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขานะครับถ้าเรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันก็จะไม่มีปัญหานะครับนะไพ่ก็มาเตือนถึงความหนักแน่นถึงความมั่นคงถึงการให้เกียรตินะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไป